สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูชื่อจุฑามณีนุชน้อยหรือครูทรายนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องวัสดุรอบตัวเรากันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายคุณสมบัติของวัสดุต่างๆได้ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถจัดกลุ่มวัสดุต่างๆได้ ข้อที่สาม นักเรียนมีความตั้งใจในการทำงาน ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมารู้จักคำว่าวัตถุกันก่อนเลย วัตถุคือสิ่งของที่มีความแตกต่างกัน ทั้งรูปร่าง รูปทรง ขนาด น้ำหนัก สี และกลิ่นค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่น จักรยาน โต๊ะ ตุ๊กตา และหุ่นยนต์ค่ะ วัสดุ คือสิ่งที่นำมาประกอบกันให้เกิดเป็นวัตถุต่างๆ เช่น พลาสติก ไม้ ผ้า ยาง โลหะ แก้ว หิน กระดาษ กระเบื้อง อิฐ เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูเรื่องสมบัติของวัสดุกันนะคะ ว่าวัสดุแต่ละชนิดมีคุณสมบัติอะไรกันบ้าง ชนิดแรกนะคะ พลาสติก มีน้ำหนักเบา น้ำซึมผ่านไม่ได้ ไม่นำความร้อน ยืดไม่ได้ มีความโปร่งแสง ตัวอย่างนะคะ เช่นถุงพลาสติกที่เรารู้จักกันนั่นเอง ขวดพลาสติกต่างๆ เก้าอี้พลาสติก และกล่องพลาสติกค่ะ สองนะคะ คือไม้ มีความแข็งแรงทนทาน น้ำซึมผ่านไม่ได้ ยืดหยุ่นไม่ได้ และมีความทึบแสงค่ะ ตัวอย่างนะคะ บ้านไม้ค่ะ โต๊ะและเก้าอี้ไม้นะคะ ของเล่นที่ทำจากไม้ และครกไม้ค่ะ สาม ผ้า มีความอ่อนนุ่ม ยืดหดและบิดงอได้ น้ำซึมผ่านได้ มีความทึบแสงค่ะ ตัวอย่าง เสื้อผ้า หมอน กระเป๋าผ้า แล้วก็ตุ๊กตาค่ะ ชนิดที่สี่ กระดาษนะคะ มีน้ำหนักเบา ฉีกขาดง่าย น้ำซึมผ่านได้ดี มีความโปร่งแสงค่ะ เช่น กล่องกระดาษ ถุงกระดาษ ชามกระดาษ หนังสือค่ะ ชนิดที่ห้านะคะ คือยาง มีความยืดหยุ่นบิดงอได้ มีความนุ่ม น้ำซึมผ่านไม่ได้ ไม่สามารถนำไฟฟ้าได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ลูกโป่ง ลูกบาส ยางรถยนต์ แล้วก็ลูกบอลค่ะ ชนิดที่หกนะคะ แก้ว ไม่ยืดหยุ่น บิดงอไม่ได้ แตกหักง่าย น้ำซึมผ่านไม่ได้ และมีความโปร่งใสค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่น ขวดแก้วต่างๆค่ะ แก้วน้ำ หลอดไฟค่ะ ชนิดที่เจ็ดนะคะ อิฐและหินค่ะ มีความแข็งแรงทนทาน แตกหักได้ บิดงอไม่ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ครกหินค่ะ โต๊ะหินอ่อนนะคะ แล้วก็บ้านที่ทำจากอิฐค่ะ ชนิดที่แปด โลหะค่ะ มีความแข็งแรงทนทาน มีผิวมันวาว และสามารถนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดีเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น หม้อ ค้อน มีด ช้อนส้อมนะคะ แล้วก็แก้วค่ะ ต่อมานะคะ ว้ายยูฮูต่อมานะคะ เป็นรูปของวัตถุที่มีส่วนประกอบของวัสดุมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปค่ะ อย่างแรก ดินสอค่ะ ดินสอแท่งนี้ทำมาจากวัสดุ คือไม้ และยางค่ะ อย่างที่สอง กรรไกร กรรไกรทำมาจากโลหะ และพลาสติกค่ะ ต่อมารองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบตรงพื้นรองเท้าสีเขียวนะคะ ทำมาจากยาง และตัวรองเท้าทำมาจากผ้าค่ะ ต่อมาเป็นกระเป๋าค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะ ทำมาจากโลหะ ยาง และผ้าค่ะ ต่อมาเป็นเตารีดค่ะ เตารีดทำมาจากโลหะ และพลาสติกค่ะ ต่อไปเป็นชามกระดาษ ชามกระดาษนะคะ ตรงส่วนชามทำมาจากกระดาษและส่วนฝาทำมาจากพลาสติกค่ะ ต่อมาเป็นโต๊ะนะคะ โต๊ะทำมาจากไม้ ยางจะอยู่ในส่วนของล่างของขาโต๊ะนะคะ และขาโต๊ะทำมาจากโลหะค่ะ ต่อมาเป็นขวดน้ำจิ้มนะคะ ฝาทำมาจากโลหะค่ะ ขวดทำมาจากแก้วค่ะ ฉลากทำมาจากกระดาษค่ะ ต่อมาเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าทำมาจากกระจก ไม้ และโลหะค่ะ ต่อมาเป็นม้าหมุนนะคะ ทำมาจากโลหะ ไม้ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนวันนี้ แต่นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้และทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูทรายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย